สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งแล้วครับนานแล้วไม่ลงคลิป ไม่ค่อยได้มีเวลาแล้วก็ช่วงนี้ฝนตก ก็มาเจอกันที่เดิมนะครับ PMY นะครับ PMY หาดแสงจันทร์นะครับ เลย วันนี้ก็มีโอกาส มีว่าวใหม่นะครับมาให้เทสให้ลอง ทีมงานก็นี่ครับ เส้นแหลมครับผม เส้นปุ้ย แล้วก็เส้นป่องนี่ พาลูกไปจับปูอยู่นะครับอยู่โขดหินนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมก็มีว่าวใหม่มาเทส 2-3 ตัวนะครับ มา ติดตามดูนะครับ นี่ครับ เป็นจุฬา ก้านลานบวกไม้ไผ่นะครับปกกลางเป็นไม้ไผ่นะครับเป็นไผ่ลำลอก ขากับปีกเป็น ลานนะครับ ขนาด100ตัวนี้160นะครับ ปีก160สีส้มเนี่ยเคยถ่ายไปคลิปหนึ่งนะครับวันนี้เคยวิ่งเป็นรอบหนึ่งวิ่งที่บ้านค่าย อันนั้นลมเบานะครับวันนี้เรามาเจอลมแรงว่าจะเป็นยังไงอาการจะผ่านไหมนะ แล้วก็เป็น มีลุ้มนะครับ อันนี้การกันลานนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นหรือเปล่า <laughs> ส่งแปลกๆลองดูนะครับ อันนี้เป็นสูตรของนบัตรนะครับนบัตรบ้านค่ายนะแกสอนมา แต่ว่าของเรายังแปลกๆอยู่ไม่รู้จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มี2ห้อง สูตรถอดหางนะครับ เป็นของเซียนปุ้ยนะครับตัวนี้นะครับเซียนปุ้ย ตัวนี้เป็นผลงานของเซียนปุ้ยนะครับ ก็นี่ครับฉลองแชมป์สเปน แล้วก็อังกฤษเป็นรองก็ประมาณนี้ครับทีมแชมป์อยู่ห้องใหญ่ทีมรองแชมป์อยู่ห้องเล็กนะครับ อันนี้ฉลองแชมป์ยูโรนะครับสเปนอังกฤษดูว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ถอดหางนะครับ ตามสูตรจัดปุ้ยว่าสูตรที่ถอดหางได้ ติดตามกันนะครับแต่ว่าขอโทษทีนะครับวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องมันพังแล้ว อาจจะยกเยียกหน่อย นะครับลองติดตามครับจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อน สองห้องถอดหางตัวสเปนอังกฤษนี่นะครับ เด็กแรกครับผมดูครับ เสียนปุ้ยนะครับทำเองส่งเองคิดเองครับ ถ่ายก็พิจารณานะครับ เด็กแรก เอาเว้ย เอียงนิดหน่อยอยู่แต่ว่า เอียงนิดแล้วนี่เว้ย ลมแรง ก็ได้นะครับ มันแก้อีกนิดนึงได้นึงไหม หรือว่าเข้ามันเป็นนี่ไปวะ แก้เขาหรือว่าแก้ นั่งแก้ นั่งนะครับ โอเคขอแก้นะครับ สองครับรอบสอง เข้าครับเข้า เอียงนี่หน่อยต้องปรับเอียงหน่อย เอียงนี่อยู่เอียง ลงแรงเอียงอยู่หน่อยนึง มันต้องแก้เอียงหน่อย แก้เอียงหน่อยเมื่อกี้ทำนี้เฉยไหม
เราแก้นั่ง
แรงนี่ ปรับแก้เอียง รอบสามครับเดี๋ยวปรับแก้เอียงหน่อยครับ รอบสามครับรอบสาม เอาผ่านแล้วลมนิดเลยครับ แต่มันนี้หน่อยถ้าเกิดลมแรงน่าจะตรงดีครับ ผ่านแล้วครับ ยอดครับอาจารย์ปุ้ยสุดยอดครับ วันนี้ฉลองแชมป์ยูโรครับ มาแล้ว เราลงก่อนได้ก่อน พานี่แหละ มันต้องแรงกันสุดถ้าเกิดลมหนาวเราเนี่ยหายแล้วแค่นี้แล้ว ตัวต่อไปนะครับจุฬา160นะครับนี่ งานกันลานะครับผมไม้ไผ่ เทคแรกครับ เดินสองห้องไปแล้วนะครับสองห้อง เอาครับ นิดหน่อยนะครับกระดมแรง ลมคอยหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ ยังมีโอกาสนะครับแต่ว่าเบื้องต้นผ่านอยู่นะครับ นะครับ อันนี้เทคแรกนะครับ ถือว่าใช้ได้เราขึ้นชันดีแต่ว่าเจอลมแรงอาจจะมีเอียงนะครับเอียงนิดหนึ่งทางขวาของตัวว่าวเลยครับ แต่ว่าวันนี้ลมไม่ค่อยแบบแรงสะใจนะครับ ไม่รู้อาการเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดลมวัน <laughs> โคตรนิ่งเลยครับ บอกเลยคำเดียวว่านิ่ง แล้วก็ขึ้นชันมากครับเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้เจอลมแรงนะระดับ10 11 12ลมอยู่ประมาณ7-8เองครับเนี่ย ลมอยู่ประมาณนี้ ลมสีไม่ได้สีส้มเลย ลมค่อนข้างจะเบานะครับเบาไปซ้ำ สองห้องของเซตปุ้ยก็อย่างเงี้ยก็นิ่งนะฮะ เราก็ไปเจอลมแรงเหมือนกันไอตัวสองห้องมันจะเอียงไปทางซ้ายว่าวนะครับถ้าเกิดลมแรงแล้วก็ปรับไปแล้ว ส่วนจุฬาเราไม่ก็เนี่ยถ้าเกิดลมแรงมันมีอาการเอียงทางขวาอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ลมไม่แรงฮะเราไม่สามารถจะประเมินได้ เบื้องต้นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูลมแรง แล้วค่อยปรับใหม่แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอ นี่ครับดูผูกไปให้มันนวดปีกไปก่อนเดี๋ยวด้ามไว้ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวลองเอาอีลุมขึ้นนะครับ <laughs> อีลุมตัวแรกไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า โอเคครับ เจอกันในตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับอีลุม ขนาด140นิดๆนะครับสูตร ของนบัตรนะครับสูตรเป็นค่ายสูตรระยองครับ ดูไม่แต่หางนะครับแต่ไม่มีผู้อยู่ จะขึ้นไหมลองดูครับเทคแรกไป แล้วครับไปแล้ว รอดไม่รอดรอดไม่รอด เอ้ยมันยังไงวะเนี่ย ไปแต่ฝั่งนู้นเลยไหม เอียงนะครับเอียง
เอาให้ไปด้วย นี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเดียว
โอ้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับมีเอียงลงเดี๋ยวต้องแก้ไขกัน ไม่แก้ไง ไม่ได้ชำนาญว่าอีลุมนะ เทคสองครับปรับเขาครับให้มันชักหน้าหน่อยไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับลองดูครับอ้าว ตรงนี้เอียงไปทางเดิมนะครับ อย่างนี้ไม่รู้จะแกล้ง <laughs> สงสัยไม่ผ่านแล้วตอนนี้ไม่ผ่านแล้ว เพราะว่าเราไม่ชำนาญเรื่องว่าอีลุมต้องศึกษา หน้าบัตรนะครับ
เก็บภาพนำเด้อ บ่ได้ถ่าย
สุดแล้วครับไม่ผ่านนะครับตอนนี้ไม่ผ่าน ต้องไปศึกษาอีกเยอะนะครับว่าอีลุมนี่ไม่ใส่หางนี่ <laughs> ถือว่าเป็นจุดยากนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็ได้อยู่นะครับ จุฬากับสองห้องถัดหางสองห้องของ อาจารย์ปุ้ยนะครับแต่ว่านี่ครับจุฬาการลาน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับลมประมาณนึง แต่มันเจอลมแรงนะครับลมแรงมันเอียงอยู่ ต้องแก้เอียงนิดนึงนะครับปรับเขาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาพี่ส้มขึ้นนะครับพี่ส้มขึ้นมาในรอบนึงเดี๋ยว วันนี้ลมมันจะ ไม่รู้จะแรงกว่าเดิมหรือเปล่าแต่ว่า ดู เอาขึ้นก่อนครับติดตามครับเอาเจ้าส้มขึ้นนะครับ ไม้กันลาน ก็โอเคครับสรุปเอามา4ผ่าน3นะครับ เจ้าจุฬา พี่ม่วงนี้ก็ ปรับเข้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ให้มันตรงจริงๆ พอดี ว่าถ้าเจอลมแรงมันมีอากาศเอียงครับก็เลยเอาลงมาปรับอยู่ครับ ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องแล้วตอนนี้ ส่วน สเปนเจ้าสเปนนี่ครับแชมป์ยูโรสองห้องถัดหางก็ ผ่านนะครับ แก้ไป3รอบครับแก้เอียง ส้มก็โอเคครับส้มเคยวิ่งไปรอบหนึ่งที่บ้านค่ายนะครับ ก็ไม่ได้แก้อะไรครับเพราะมันโอเคเลยครับตัวนี้ อันนี้ของเงินแหลมนะครับ ไอ้เป้าหำ เส้นของ เส้นปุ้ยก็ครับสองห้องจัดหางนะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆสายบอลไปกันครับไม่รู้มาจาก กลุ่มไหนนะครับก็มีจุฬานะครับ ขึ้นอย่างนิ่งนะครับตอนนี้ นิ่งมาก เหมือนว่าวจุฬาไทยเลยนะครับ ไม่มีเสียงสนูหรือว่ามีสนูหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ แต่ว่าอีลุมผมเลยไม่ผ่านเลยครับอีลุม ต้องพัฒนาฝีมือไปอีกนะครับ แต่ว่าจุฬาโอเคเลยนะครับในการอยู่นะครับ ขณะนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย5 โมงนะครับ <laughs> เรามาตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสองกว่า ไป2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ลมก็ ใช้ได้นะครับไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ ไม่เหมือนทุกวันทุกวันลมนรกเราจะรู้อาการว่าวมากกว่านี้ แต่วันนี้ก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับลมแรงเลยแหละ ตอนนี้เบาแล้ว เบาเป็นข้างนิ่งแล้ว เมื่อกี้นี่รู้เลยครับรู้หน้ารู้หลังเลยครับ <laughs> ว่าเอียงซ้ายเอียงขวารู้เลยตอนนี้เอามาแก้แล้วครับ ถือว่าผ่านทุกตัวแล้วครับตอนนี้ ลมเบาๆก็สายกำลังสวยครับเจ้าม่วง อันนี้ ทำผู้ ทั้งปีกทั้งขากบครับมีผู้หมดนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ สองข้อทางที่สเปนนี่ก็โอเคนะครับ สวยงามครับ ลำโต เวลาพี่ส้มโอเคนะครับ พี่ส้มกับพี่ม่วงนี่ขนาดเท่ากันนะครับ160นะครับครับผมยาวของปีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าภารกิจ 90% นะครับมีเจ้าอีลุมนะครับที่ว่าไม่ผ่านนะครับ ที่เหลือก็ผ่านทุกตัว โอเคครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม